ฟังให้ดีเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประเทศไทย เข้าสู่จุดเปลี่ยนแรงที่สุดรอบครึ่งปี ดวงดาวแรง พฤหัสราหู อังคาร วันที่ แปดถึงสิบแปด สิงหา ดาวพฤหัสเดินหน้าชนราหูเต็มๆข่าวใหญ่วิกฤตความคิด การตัดสินใจระดับประเทศจะเกิดขึ้นใน สิบ วันนี้ ใครเป็นนักลงทุนหรือทำธุรกิจต้องตั้งสติให้มั่น เพราะตลาดจะผันผวนแรงกว่าที่คิด ด้านเศรษฐกิจและการเมือง หลังวันที่ สิบเก้า สิงหาจะมีข่าวนโยบายใหม่ช็อกคนทั้งประเทศ ฟังแล้วอาจงงอาจต้านอาจว้าวขึ้นอยู่กับว่าคุณอยู่ฝั่งไหน เหตุการณ์ที่มีโอกาสเกิดขึ้น ระวังอุบัติเหตุทางน้ำข่าวภัยธรรมชาติ โดยเฉพาะช่วงปลายเดือนที่ดาวอังคารมุมแรง พื้นที่ภาคกลางตอนล่างกับภาคใต้บนต้องจับตา ครึ่งหลังของเดือนเป็นช่วงฟื้นตัว วงการบันเทิงออนไลน์และธุรกิจที่เกี่ยวกับจิตใจพลังงานจะมาแรงสุดๆ ใครทำสายนี้รีบปล่อยของ กดหัวใจกดติดตามและแชร์ให้คนที่คุณรู้จัก ขอบคุณครับ